ครับผมวันนี้เราก็จะมานะครับทดสอบนะครับตัวตัดนะครับแล้วก็ตัวกันขอบนะครับว่าจะมีความคมแค่ไหนนะครับ ที่เราได้แต่งฟันลับคมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เรามาลองทดสอบกับผมที่หนาๆแบบนี้เลยนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตัวตัดไร้สายมีกำลังเทอร์โบนะครับผม โดยใช้เป็นฟันรองเบอร์2นะครับ โดยตัดขึ้นทรงดูนะครับผมแบบหนาๆแบบนี้ว่าจะมีกำลัง ไปได้หรือเปล่านะครับผม ไม่เหลือนะครับผม นี่ผมขนาดดกดำแล้วก็หนามากนะครับผม คมกริบนะครับ ดูทางด้านหลังดูนะครับนี่ครับเดินเต็มหน้าเลยครับผมวู้สะใจมากครับผม ไม่มีเหลือครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับ ไร้สายครับ แต่งฟันลับคมให้เรียบร้อยแล้ว ครับผมมาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับตัวกันขอบนะครับผมว่าจะมีความคมหรือเปล่า ส่วนตัวนี้ก็ พิจารณาเอาเองนะครับผมว่าผ่านหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไถไปไถมากลายเป็นทรงนักเรียนลูกค้าอีกนะครับผม ไปต่อเลยครับผมเจอกับตัวกันขอบนะครับ ว่าจะสามารถทำให้มีโกนตกงานได้หรือเปล่านะครับผม แต่งฟันลับคมแล้วนะครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม ไร้ขนแน่นอนนะครับ เนียนครับ เข้าซอกได้ดีนะครับผมเพราะว่าแต่งให้เล็กลงแล้วนะครับ ครับเราก็จะมาดูทางด้านหลังใบหูบ้างนะครับว่า จะมีความคมหรือเปล่านะครับ ทำเป็นแนวเส้นตรงลงมาให้สวยงามนะครับแล้วก็ คมชัดนะครับ โอเคครับผม เนียนครับไร้ขนครับ ท่านต่อไปเลยครับผม สำหรับช่างใหม่ที่ยังใช้มีดโกนไม่คล่องนะครับผม หรือว่าช่างที่กำลังเปิดร้านใหม่ๆนะครับ เวลาตัดผมไปแล้วก็ ถึงเวลากันก็ไปได้ช้านะครับผม ตัวนี้ ช่วยให้งานเสร็จเร็วขึ้นนะครับผม บางช่างก็โกนยังไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ พอไม่มีตัวกันขอบไปโกนก็ ถึงกับน้ำตาซึมไม่ได้นะครับ ลูกค้านะครับ เพราะว่าแสบนะครับ ตัวนี้จะเดินนำหน้าไปก่อนนะครับ ตัวกันขอบครับ แล้วก็จะเอามีดโกนมา ขูดๆตามหลังก็โอเคนะครับ งานเร็วขึ้นนะครับผม ที่จริงก็ไม่เหลือแล้วนะครับสำหรับขนอ่อนนะครับ มีความคมชัดสูงนะครับ แต่งฟันลับคมเรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้ก็มีดโกนก็ตกงานได้อีกนะครับผม เนียนครับไร้ขนครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ มีความคมชัดนะครับผม ครับท่านต่อไปเลยครับ ครับผมท่านนี้ก็ได้ แต่งแล้วนะครับผมก็ได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนี้เอาผ้าคลุมออกแล้วก็จัดการนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ